ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP สามร้อยแปดสิบแปด ตอน หลวงปู่สวงกับสองอริยสงฆ์ เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง มีหลายต่อหลายท่านที่ได้พบมากับตัวเอง ซึ่งแต่ละท่าน ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเหมือนกับฝันไป เพราะว่าในสิ่งที่เห็นนั้น มันอยู่นอกเหนือจากกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ สรุปก็คือ มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้วที่ตาเราเห็น สำหรับในคลิปนี้เป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับอาจารย์สมบัติผิวผ่อง จากสำนักปฏิบัติธรรมไพรบึง ที่อาจารย์สมบัติผิวผ่อง มีความผูกพันกับหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ในสมัยที่อาจารย์สมบัติยังเป็นเด็กๆถึงแม้ว่าจะเป็นความผูกพันระยะสั้นๆกับหลวงปู่สวง แต่ภาพที่เห็นในสมัยเด็ก มันยังฝังลึกอยู่ในความทรงจำอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนที่หลวงปู่อยู่ที่เถียงนา หลวงปู่ปั้นควายจากดินเหนียว เมื่อปั้นเสร็จก็จับเหวี่ยงไปที่กลางทุ่ง พอตกกลางคืนอาจารย์สมบัติก็ได้เห็นควายตัวใหญ่มาก และมีเขาที่สวยงาม จึงเดินไปเอาเชือกล่ามควายเอาไว้ โดยคิดว่าคงจะเป็นควายของชาวบ้านที่หลงมา รุ่งเช้าคงจะมีชาวบ้านมาตามก็เป็นไปได้ พอรุ่งเช้า อาจารย์สมบัติไปดูตรงบริเวณที่ล่ามควายเอาไว้ ก็ปรากฏว่า มีแต่ก้อนดินที่มีเชือกวางอยู่ใกล้ๆหันไปมองหลวงปู่สวงก็เห็นท่านหัวเราะชอบใจ อาจารย์สมบัติยังเล่าต่ออีกว่า ตอนที่อยู่ริมคลองกับหลวงปู่สวง หลวงปู่นั่งมองคนทอดแห แต่เมื่อคนทอดแหสาวแหขึ้นมา ก็ไม่มีปลาติดแหมาเลยแม้แต่เพียงตัวเดียว หลวงปู่ได้แต่นั่งยิ้ม แล้วหลวงปู่ก็หักต้นลำปอเป็นท่อนเล็กๆแล้วก็โยนลงคลอง ปรากฏว่า ชั่วอึดใจเท่านั้น ก็มีฝูงปลามากมาย ให้คนหาปลาได้ปลามาเพื่อประทังชีวิต ทั้งสองเรื่องนี้ยังคงติดอยู่ในความทรงจำของอาจารย์สมบัติอย่างชนิดที่จะไม่มีวันลืม จากนั้นครอบครัวของอาจารย์สมบัติ พ่อและแม่ต้องมีอันแยกทางกัน อาจารย์สมบัติจึงได้ย้ายถิ่นฐานตามแม่มาทำไร่ข้าวโพด และต่อจากนี้ไป จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์สมบัติไม่ได้เคยไปเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลย ชีวิตของอาจารย์เริ่มต้นจากศูนย์ที่สำมะเลเทเมาโกหกเจ้าชู้สารพัด จนกระทั่งหมดลมหายใจแล้วฟื้น จากการที่หลวงปู่สวง ไปช่วยขอเอาไว้จากยมบาล และได้พาอาจารย์สมบัติไปเที่ยวดูขุมนรกต่างๆ ที่ทำให้อาจารย์สมบัติต้องเลิกโกหกและเลิกเจ้าชู้เลิกเป็นไอ้ขี้เมา จนสามารถช่วยสร้างวัดตะปันของหลวงปู่ข้าวแห้งได้อย่างสวยงาม มูลค่านับเป็นสิบสิบล้าน เรามารับฟังเสียงของอาจารย์สมบัติกันไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยตอนที่ อาจารย์สมบัติพบกับหลวงปู่สวงเนี่ยพบตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ แล้วตั้งตั้งนั้นมาก็ไม่ได้พบกับหลวงปู่สวงเลยเข้ากรุงเทพเลยหรือไงฮะ
ครับผมก็เข้ากรุงเทพมา ทำงาน ตอนนั้นครอบครัวก็ได้ แตกแยกกันกับพ่อเลี้ยงเนาะผมก็ได้เข้ามาทำงานอยู่ที่แถวสระบุรีครับผม เพราะว่ามาซื้อไร่ทำไร่ข้าวโพดกัน
อืม
ก็ไม่ได้กลับไปหาหลวงปู่ ครับมาตามแม่มาซื้อไร่ทำไร่ข้าวโพด
อ๋อ
ที่สระบุรีครับผมก็ไม่ได้กลับมาศรีเกษก็ได้ยินข่าวที่หลวงปู่ไปนู่นไปนี่ ได้แต่ฟังข่าว
อ๋อ แล้วไปยังไงมายังไงถึงไปเจอกับหลวงปู่ข้าวแห้ง
จนผมได้มาโตขึ้นเนาะก็ได้มาปฏิบัติธรรม ตอนนั้นก็ตั้งสำนักเพราะว่าผมได้เสียชีวิตแล้วฟื้น อ่าคือตอนนั้นผมกินเหล้าจัด พอกินเหล้าจัดก็ได้เสียชีวิต
อืม
คือธาตุมันแตกเลือดออกปากออกจมูกหมดเลยเสียชีวิตก็เหมือนกับเราฝันนี่แหละครับร่างมันหลุดลอยออกจากร่าง เขาก็พาไปดูไปดูนู่นดูนี่ที่เราทำกรรมไว้อะครับ
เหรอ
ครับ
ไม่เจออะไรบ้าง
ก็ลงไปข้างล่างก็ไปเจอเจอปู่ยมครับปู่ยม
ยมบาล
พบาลนั่น
ครับ
ครับผมท่านก็ลงโทษนะใครเจ้าชู้อะไรท่านก็ลงโทษให้เห็นหมดเลยนะครับ ครับใครโกหกใครด่าพ่อด่าแม่ท่านก็เอาครีมง้างปากเอาน้ำน้ำอมฤตอ่ะมันคล้ายๆน้ำภูเขาไฟอ่ะครับ
อืม
ตักมาแล้วก็เทใส่ปากลาดไหม้
อืม
ทรมานแบบโอ้ยเห็นแล้วแบบน่ากลัวมากครับ
อืม
ใคร ลักขโมยของหรือใครพูดปดพูดอะไรแต่ก่อนผมเป็นคนคุยเก่งโกหกเก่งทีนี้พอมาเจอตรงที่ผมเสียชีวิตตายเนี่ยผมหมดเลยนะครับผมไม่กล้าพูดโกหกเลยนะทีนี้หลวงปู่ก็มารับ
หลวงปู่นะฮะ
ตอนนั้นหลวงปู่สวงมารับก่อนครับมารับวิญญาณกับกับปู่ปู่ยมก่อนท่านก็ให้เดินไปดูดูการทรมานของของมนุษย์อ่ะท่านบอกว่าไปดูแล้วก็ไปเล่าให้เขาฟังว่านรกมีจริง
เออ อืม อืม
บาปมีจริงท่านก็พาไปดูเนาะตอนที่น่ากลัวที่สุดคือกระทะครับกระทะเนี่ยเป็นกระทะสำริดนะครับใหญ่มากเลยทีนี้เขาจับโยนนะครับจับคนโยนลงไปนะแต่ผมเห็นแต่พระสงฆ์องค์เจ้านะครับลงลงไปเยอะมากเลย
เหรอ
ครับมันเหมือนกับน้ำยาขนมเลยอะครับผมน้ำยาขนมจีนเลยอะเป็นเหมือนหัวโล้นๆลอยเหมือนลูกชิ้นนะครับร้องหอยหอนโอ้พระนี่มากเลยครับลงกระทะแล้วก็พาไปดูต้นงิ้วครับต้นงิ้วนี่ตอนแรกๆมันไม่มีหนามนะครับ
อืม อืม
มันไม่มีหนามพอเขาให้ขึ้นขึ้นไปอยู่ๆหนามมันก็โผล่ขึ้นมาเลยครับผมหนามมันผุดขึ้นมาจากต้นมันแทงแบบโอ้ยโหยหวนมากเลยครับทีนี้พอดูดูเสร็จผมก็กลัวเนาะท่านก็บอกว่าผมยังมีบุญอยู่บุญเก่าเยอะคือผมในเป็นชาติที่สิบครับเป็นชาติที่สิบที่บำเพ็ญเพียรคือเป็นคนนักสะสมบุญเป็นเป็นพระมาชาติที่สิบท่านก็เลยบอกว่าให้เลิกกินเหล้าซะแล้วก็หมั่นภาวนาบำเพ็ญเพียร
อืม
พามนุษย์บำเพ็ญเพียรผมก็รับปากทีนี้อยู่หลวงปู่ท่านก็เดินมาตอนนั้นหลวงปู่ใส่กางเกงขากล้วยครับ
หลวงปู่สวงเนี่ยนะ
ครับแล้วก็มีผ้าสีขาวแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวมามามารับท่านก็เรียกผมอาเรียวอาเรียวเนาะ
หมายถึงอะไรฮะ
อาเรียวคือไอ้ลาว
อ๋อ
<laughs> ท่านเรียกผมว่าอย่างงี้คือผมคนอีสานไงท่านว่าอาเรียวอาเรียวมอแน่มอแน่คือท่านก็เรียกให้ผมเดินไปหาท่านนะ
อ่า อืม อ๋อ อืม
ท่านบอกเขาว่าให้จับผ้าขาวปู่ไว้นะอ่าปู่จะพาเดินผมว่าผมก็ครับท่านก็พาเดินเดินเดินแล้วก็ท่านบอกว่าจะพาไปดูจะเกิดขึ้นสึนามิพัทยาตอนนั้นนะครับก็พาไปเนาะมันก็เกิดขึ้นมันเหมือนน้ำทะเลมันไหลมาทับอะไรนี่แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาอะไร
อืม อืม
แต่ท่านบอกว่าบ้านเรานะมันมันไม่เยอะหรอกมันแค่นิดหน่อยแต่พ่อจะพาไปดูที่อินโดหรือมาเลเซียนะสมัยนั้นนะเชื่อไหมผมเดินไปไปผมร้องไห้ไปครับคือมันทะเลน้ำมาเนี่ยมันทับถมคนตายแบบแบบสุดสงสารนะครับแบบทรมานจิตใจมากเลยตอนนั้นผมก็ร้องไห้ไปด้วยพอเดินเดินไปท่านก็เล่าเล่าว่า
อืม
เนี่ยมันเป็นกรรมของมนุษย์ที่เขาทำมามันต้องรับโทษไปโลกมันเป็นกรรม
อืม
เราช่วยเขาไม่ได้มันต้องเกิดเพศภัยมันต้องล้างปู่พูดให้ฟังหมดนะท่านก็เดินเดินไปพอไปเดินถึงหน้าผาท่านบอกให้ผมหลับตา บอกให้ผมหลับตาพอผมหลับตาปุ๊บท่านผลักผมลงเลย
อืม
ผลักผมลงปุ๊บผมร้องวีดรู้รู้ตัวอีกทีฟื้นขึ้นมา ที่โรงพยาบาลวชิระ
อ๋อ
สามเสนครับผม
อ๋ออยู่วชิระสามเสน
ก็ลากผมอยู่ตรงนั้น
อืม
กับไอ้พอดีไอ้คนนั้นมันจะเห็นเข้าห้องดับจิตพอดีครับผม
เหรอ
ผมลุกขึ้นมาผมขอน้ำผมเสียงผมไม่มีผมหิวน้ำ
อืม
ไอ้คนเข็นรถมันวิ่งหนีอย่างเดียวผมก็วิ่งตามแล้วไปล้มอยู่หน้าประตู ทางเข้า
อืม
ป้ายแขนยังมีอยู่เลยครับตอนนั้น
เออเออแล้วตอนนั้นเขายังไม่ได้ฉีดยา
<laughs> ยังครับรอญาติรออะไรอยู่
อ๋อ
ก็ฟื้นขึ้นมา หมอก็งงครับประวัติยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย
อืม
ประวัติการเสียชีวิตนะฮะ แล้วครั้งล่าสุดผมมาเสียอยู่ที่ศรีเกษนะครับสองชั่วโมง
มาเสียที่ศรีสะเกษอีกเหรอ
ครับผมช็อกพอผมช็อกหลวงปู่ท่านก็มาดึงผมเหมือนเดิมครับมาดึงจิตเข้าร่างเหมือนเดิม
ทำไมถึงเสียศรีสะเกษอีกอ่ะ
ผมเป็นหนึ่งในในสิบสิบล้านคนที่เป็นคนหัวใจล้มครับเป็นคน หัวหัวใจไม่ตั้งเหมือนเหมือนคนอื่นเป็นคนที่เป็นหัวหัวใจนอนครับ
อ๋อไม่ไม่ได้ตั้งเหมือนคนอื่นเขาอะมันตะแคงหรือเอียงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่
โอ
ครับผมมันจะน้อนลงหนึ่งในสามสิบล้านคน
แล้วเหนื่อยไหมเวลาเดินหรืออะไรต่ออะไร
มันมันไม่เหนื่อยครับมันจะ แปลกมันจะแปลกกว่าคนอื่นคือ เวลามัน เหนื่อยมันก็มันก็เหนื่อยแต่เวลามันก็ปกติมันก็จะผิดตัวคนอื่นนะครับ
อืม
ทีนี้หลวงปู่ท่านก็บอกให้มาสอนสอนปฏิบัติธรรมตอนนั้นผมอยู่ที่สมุทรปราการ
อืมฮึ
ท่านก็มาลงมาลงบอกตลอดคือทำงานก็ทำงานไม่ได้ครับพอทำงานปุ๊บมันก็มีเรื่อง มีเรื่องตลอดก็ท่านบอกว่า พูดอย่างเงี้ยเนาะท่านพูดแบบตรงๆเลยผมจะบอกตรงๆเลยนะ
ครับ
ปู่ท่านบอกว่าถ้าเองไม่ปฏิบัติธรรมไม่มาอยู่ในสายธรรม ชีวิตมึงอ่ะอยู่ในมือกูกูจะกำ ก็ตายจะคายก็
รอด
รอดท่านว่าอย่างนี้เลยนะครับคือเหมือนท่านให้ชีวิตใหม่ผมแล้วผมต้องเชื่อฟังท่านนะ
อืม อืม
ผมต้องมาปฏิบัติธรรม คือทำงานยังไงก็ทำไม่ได้ครับจะมีเรื่องตลอดผลได้ก็เลยต้องมาปฏิบัติธรรม ก็เลยเข้าไปหาหลวงหลวงพ่อประเสริฐ
อืม
ที่กรุงเทพท่านก็บอกว่าโอ้อาจารย์ต้องมาปฏิบัติธรรมแล้ว ผมเลยหนีไปบวชครับ ผมหนีไปบวชที่วัดเขาประตูชุมพลอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ตอนนั้นอาจารย์สมพงษ์
อืม
ที่เป็นอาจารย์สรพงษ์ชาตรี
อือฮึ
สรพงษ์ชาตรีเนี่ยท่านถอดสร้อยสามบาทนะครับไปซื้อขาหมูต้มมาต้มให้ผมฉันนะตอนนั้นมันมีกับข้าวเนาะ
อืม
สรพงษ์ชาตรีเนี่ยไปไปปฏิบัติกับผมกับผมเป็นเดือนเลยนะครับตอนนั้น
เหรอ ตอนที่ยังไม่ดังเหรอ
ครับตอนที่ยังไม่ดังครับตอนนั้นสรพงษ์ยังไม่ได้สร้าง หลงหลงพระโตครับ ท่านก็ไปหาอาจารย์สมพงษ์ไปตลอดแล้วท่านก็ไปนอนอยู่กุฏิหนึ่งผมก็อยู่กุฏิหนึ่ง แต่ท่านก็จะซื้อขาหมูซื้อกับข้าวมาต้มมาทำให้ฉันอยู่ตลอดเพราะว่าเขาประตูชุมพลเนี่ยไม่มีกับข้าวเพราะเป็นพระป่า ผมก็บวชได้ ยี่สิบกว่าวันพระอาจารย์สมพงษ์ก็เลยวิ่งมาบอกว่า บอกท่านท่านท่านต้องสึกแล้วมีเทวดาจะมาเอาท่าน ผมป้องกันท่านไม่ได้แล้ว ผมก็นึกว่า เรื่องอะไรเนาะผมก็เลยว่าโอ้จะทำยังไงผมอยากอยู่ในเพศบรรพชิตว่าท่านต้องสึกท่านว่าอย่างนั้นเนาะ
อืม
ผมก็เลยไม่ไม่เข้าใจว่าจะทำยังไง ก็เลยย้ายวัดย้ายวัดมาอยู่บ้านเกิดพอนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ไปปรึกษาพระอาจารย์ชำนาญวัดบางกุฏิทองที่ปทุมธานีเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน
อืม วัดอะไรนะฮะ
วัดบางกุดีทอง
อ๋ออยู่แถวแถวปทุมใช่ไหมสามโคก
ครับ ครับครับท่านเห็นหน้าท่านว่าโอ้ยอาตมายับยั้งไม่ได้หรอกโยม ท่านบอกว่าเทวดามาเอาแล้วท่านต้องเป็นผู้ปฏิบัติพระอาจารย์ชำนาญก็พูดเนาะผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงผมจะปฏิบัติยังไงคือผมไม่ชอบเรื่องทางธรรมเนาะ
อืม
ท่านบอกว่ายังไงท่านก็ต้องเป็นพราหมณ์ เป็นอาจารย์ว่างั้น ก็เลยสึกครับ ก็เลยสึกจากการเป็นพระ ก็เลยลองปฏิบัติธรรมอยู่ พอนั่งปฏิบัติครับคาถาอาคมมันจะวิ่งเข้าตัวเอง มันจะมาเองหมดเลยครับผม ทั้งที่เราไม่ได้ไปข้อไปเรียนนะผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนเรียนวิชาอาคม
อืม
พอเรานั่งปฏิบัตินั่งสมาธิ มันจะไหลเข้ามาหาตัวเราเองหมดเลยครับเวลาสวดมันมาเองหมดเลยครับผม มันไหลเข้ามาแบบเป็นสายๆเลย ก็เลยปฏิบัติก็เลยมันเห็นอะไรหมดนะครับ มันเห็นที่นี้ปู่ปู่เจ้าสมิงพรายมาสอนวิชาปู่นารอดมาสอนวิชาปู่ฤาษีมาสอนเยอะครับสอนในทางธรรม สอนมาเรื่อยๆ จนหลวงปู่ท่านก็มาสอนบอกว่า เองทำอย่างนี้เองรักษาคนอย่างนี้อย่างนี้ท่านจะสอนวิธีหมดนะครับ
อืม
แล้วท่านก็จะให้ดวงตาที่สามคือ เขาเรียกว่าที่แรกนั่นท่านผมไปเรียนกับหลวงปู่อาจก่อน
อืมอืม
เรียนหลวงปู่อาจหลวงปู่อาจบอกว่ามึงอยากได้ตาทิพย์หูทิพย์ไหมบอกว่า ผมก็บอกว่าผมอยากได้ถ้าอยากได้มึงไปนั่งอยู่หน้าผานะนั่งสมาธิกำธูปปักอยู่ตลอดพอธูปหมดเองก็ต่อต่อธูป
อืม
ท่านก็ให้ธูป พอเราได้หูทิพย์เนี่ยผมได้หูทิพย์ก่อนพอได้หูทิพย์ปุ๊บมันได้ยินแต่คนติศีลนินทานมันเกิดอารมณ์โกรธเลย อยากจะไปต่อยเขาอยากไปตีเขาอยากไปว่าเขา
อืม
มันขาดสติ ทีนี้ก็เลยเอาหูทิพย์นั้นไปคืนเขา บอกว่าผมไม่เอาหรอกเพราะว่า หูทิพย์เนี่ยเราได้ยินแล้วมันมีแต่เรื่อง ผมเอาธรรมดาปกติดีกว่าผมคืนทีนี้ท่านก็ถามว่าเองอยากได้อะไรผมก็ว่าผมอยากได้ตาทิพย์เผื่อได้เห็นหวยเห็นสาวเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคิดไปตามทำนองเนาะตอนนั้น
<chuckles>
ตอนนั้นผมอายุสี่สิบกว่าเองครับ ก็เลยบอกอยากได้ตาทิพย์เผื่อไปตุงตลาดนี่เห็นเห็นสาวแค่พุงแค่ผ้าอย่างเงี้ยคิดไปทำนองนี้ไง
<laughs>
ก็เลยไปนั่ง <laughs> ก็เลยไปนั่งก็ผมก็ได้ตาทิพย์จริงๆครับผม
อืม
พอไปตลาดนะคุณรู้ไหมครับบอกมันเป็นเห็นเหมือนเปรตเดินนะครับผม
อืม
คือผ้าไม่นุ่งมันโอนโตนเอ็นเต้นหมดมันอยากกระอ้วกแบบ <laughs> มันรังเกียจนะครับผม
อืม อืม
ทีนี้มันเห็นไปหมดอะตาทิพย์อะครับ คนแก่คนอะไรมาก็เห็นไปหมดเลยแบบมันขยักขยงอะทีนี้ก็เลยไปคืนเขาคืนอยู่หน้าผาบอกว่าผมไม่เอาหรอกผมเอาจิตสัมผัสกันแล้วกันก็เลยได้วันนี้ก็เลยเอาจิตสัมผัสครับผม พอผมกลับมาผมก็มาปฏิบัติก็มาช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากส่วนมากจะช่วยเหลือคนที่เขาทำแท้ง ทำแท้งแล้วก็วิญญาณที่ฆ่าตัวตายคือเขาไปไหนไม่ได้ก็แนะนำทางเขาเดิน แล้วก็ปลดปล่อยของความทุกข์อย่างคนกินยาตายเนี่ยมันจะร้อน ทุรนทุรายผมก็จะปลดความทุกข์ตรงนั้น อย่างคนผูกคอตายเขากินข้าวไม่ได้ เวลาจะกินข้าวมันก็พุ่งออกหมดเพราะเชือกมันรัดคอผมก็ต้องแก้ปมเชือกวิญญาณนั้นให้ แล้วให้เขากินข้าวได้อะไรได้
อืม
ผมก็จะสื่อกับปู่พญายมขอวิญญาณเวลาญาติพี่น้องมาทำบุญ พ่อแม่อยากเขาคุยกับพ่อแม่ว่าไปเกิดหรือยังพ่อแม่ตกทุกข์ได้ยากไหมผมก็จะสำรวจดูว่าถ้าพ่อเขาไปสวรรค์ เขาก็จะเป็นเทวดาเป็นเจ้าที่เจ้าทาง แต่ข้าเขา ผมก็ขอปู่พญายมขอนำวิญญาณนั้นกลับขึ้นมาคุยกับลูกกับหลาน ทำอย่างนี้มามาตลอดครับแล้วก็ทำบุญสร้างพระ ถวายวัดผมชอบจะสร้างพระถวายวัดประจำ
อืม แล้วอาจารย์สมบัติมาเจอกับเอ่อหลวงปู่ข้าวแห้งได้ยังไงอ่ะ
ครับตอนนั้นผมก็มาที่วัดบ้านบ้านสนมาจากกรุงเทพ
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นที่อยู่ปากปากน้ำเหรอใช่ไหมฮะ
จะมากราบ ครับผมครับผม
ย้ายกลับมานี่เลยหรือว่ายังไง
ผมก็มาอยู่ที่สมุทรปราการนั่นแหละครับผมตอนนั้นตั้งสำนักอยู่เทพารักษ์ซอยสิบสี่
อ่าฮะ อ๋อ
ครับตอนนั้นก็ได้ยิน ชื่อเสียงของหลวงปู่ข้าวแห้งกับหลวงปู่อาจว่าเป็นลูกหลวงปู่สวง
อ๋อ อืมอืม
หลวงปู่สวงท่านก็พูดให้ฟังว่าพ่อมีลูกอยู่ ไปหานะอืมแต่นิสัยคล้ายๆกับพ่อนี้แหละ ผมก็เลยอยากเจอ
อืม
ก็เลยชวนพระอาจารย์เปิ้ลที่วัดเรียบ กรุงเทพนนท์มามาหาดู
อ๋อ
ก็มาเจอหลวงปู่อยู่ที่วัดบ้านสนครับผมจำปีไม่ได้ ตอนนั้นหลวงปู่กำลังฉันข้าวอยู่
อืม
กำลังฉันข้าวอยู่แต่ท่านฉันข้าวท่านตักต้มปลาครับ ใส่ถ้วย <laughs> ใส่ถ้วยแล้วก็ขยำขยำมาครับ เอามือขยำมือท่านก็ดำๆมานะอ่าท่านก็เอามือขยำท่านก็มองหน้าท่านก็ยิ้มเฉยท่านก็ยังวางไว้เฉยสักพักหนึ่งท่านก็เอามือไปกำข้าวเหนียวสองปั้น ปั้นปั้นปั้นแล้วท่านก็เฟียงข้ามหัวผมมา บอกว่ามึงอะเลี้ยงไอ้กุมารมึงไม่เคยให้กุมารกินข้าวกินอะไรเลยแต่ก่อนผมไม่ค่อยเอาข้าวให้กุมารกินเนาะ
เอาเมื่อก่อนเลี้ยงกุมารเลี้ยงกุมารด้วยนะ
ครับผม ครับเพราะว่าจะมีกุมารตามตามผมมาตลอด ทุกวันนี้ก็ตามผมนะครับผม
เหรอ
ครับก็มีสิทธิ์ที่ผมใช้พูดพูดได้นะครับคุยกับเขาได้เลย <laughs> ครับคุยกับเขาได้โอ้เขาเก่งมากครับผม
เหรอ อืม อืม
ทุกวันนี้เขาก็ตามทั้งพี่ทั้งน้องครับ ทีนี้เขาข้ามไปข้ามหัวไปผมก็เลยวิ่งไปดู ไอ้ ข้าวปั้นอ่ะข้าวเหนียวที่ปั้นข้ามไป
อืม
หญ้ามันปั้นเล็กๆนะครับร่วงลงไปตรงนั้นอ่ะมันไม่มีอะไรแต่ข้าวสองปั้นหายังไงหาไม่เจอครับ
เรื่องราวของอาจารย์สมบัติ ได้เดินทางมาถึงการพบเจอกับหลวงปู่ข้าวแห้ง ที่หลวงปู่สวงให้อาจารย์สมบัติมาหาลูกของท่านสองรูปคือหลวงปู่ข้าวแห้งและหลวงปู่อาจ นับว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกับหลวงปู่ข้าวแห้ง และได้เห็นลักษณะของหลวงปู่ข้าวแห้ง ที่อาจารย์สมบัติไม่ค่อยจะนับถือเท่าไหร่นัก เพราะทางกริยาวาจาไม่น่าเลื่อมใส แต่เป็นคำสั่งของหลวงปู่สวงในนิมิต ทำให้อาจารย์สมบัติ จำต้องดั้นด้นเดินทางมาจนพบ ในคลิปหน้า อาจารย์สมบัติจะได้พบกับอภินิหารของหลวงปู่ข้าวแห้ง หนึ่งในลูกของหลวงปู่สวงที่ได้สร้างอภินิหารถึงขนาดที่อาจารย์สมบัติต้องยอมถวายตัวเองให้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ข้าวแห้ง ในคลิปหน้า เรามาพบกับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ข้าวแห้งไปพร้อมๆกันเลยครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ